ธนาคารออมสิน องค์กรผู้คว้ารางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ที่มีความโดดเด่นด้านการปฏิบัติการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Thailand Quality Class Path Operation มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนองค์กร ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวคิด จี เอส บี Sustainable Banking เติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม ด้วยการต่อยอดองค์ความรู้ และนวัตกรรมให้ทันต่อการปรับเปลี่ยนในยุคดิจิทัล และมุ่งสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จในการนำดิจิทัลเข้ามาเป็นแกนกลาง เพื่อยกระดับการให้บริการ และสร้างการยอมรับจากทุกภาคส่วน ธนาคารออมสินได้สร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อให้บริการลูกค้าได้ทุกที่ ทุกเวลา บนดิจิทัลแพลตฟอร์ม รวมถึงจัดการองค์ความรู้ภายใน ให้รองรับกับ Digital Transformation ผ่าน เค เอ็ม Roadmap เพื่อถ่ายทอดสู่บุคลากร ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการเป็น Digital Banking ซึ่งธนาคารออมสินได้สร้างแอปพลิเคชัน MyMo by จี เอส บี Mobile Banking บริการด้วยฟังก์ชันครอบคลุมทุกเรื่องธุรกรรมการเงิน เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงง่ายๆ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน MyMo by จี เอส บี จาก Play Store หรือ App Store ก็สามารถใช้งานได้เลยผ่าน Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตบนสมาร์ทโฟน MyMo สามารถเช็คยอดเงินในบัญชี ความเคลื่อนไหวในบัญชี ชำระค่าสินเชื่อได้ทุกประเภท จัดการรายชื่อบนแอปพลิเคชันได้ โอนเงินให้ผู้ใช้ MyMo เหมือนกันผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ได้ มีระบบแจ้งเตือนทางข้อความสำหรับเงินเข้าออกทางบัญชี นอกจาก MyMo จะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องการทำธุรกรรมการเงินแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของธนาคารออมสิน ก็คือสลากออมสิน ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบผลสลากออมสินผ่านแอป MyMo โดยไม่ต้องเช็คผ่านเว็บไซต์ และที่สำคัญ แอปนี้ยังช่วยคุณบริหารเงินได้ด้วยระบบแจ้งเตือนดอกเบี้ย เงินต้น และหนี้ที่ต้องชำระ พร้อม เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเรียลไทม์ตามความเคลื่อนไหวของบัญชี วิธีการสมัครใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน กรอกหมายเลขบัตรประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคารออมสิน และกดถัดไป กดถัดไป เพื่อรับรหัส โอ ที พี ทางเบอร์โทรศัพท์ กรอกรหัส โอ ที พี และกดถัดไป ตั้งรหัส หก หลักสำหรับเข้าใช้งาน ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง และกดถัดไป แค่นี้ก็สามารถเปิดใช้งาน MyMo สำเร็จค่ะ